ตอนที่ 368 ไม่มีทางออกเจี้ยนเฉินเริ่มมองไปรอบๆอย่างระมัดระวังเจี้ยนเฉินรู้ว่าตัวตนของเขาสามารถถูกเปิดเผยได้ทุกเวลาแต่เขาต้องนำลูกเสือขาวกลับมาไม่ว่าด้วยวิธีใดก็ตามเขารับปากรำกุยเนสว่าจะดูแลลูกของนางดังนั้นเขาจึงไม่ยินยอมให้มีอะไรเกิดขึ้นกับลูกเสือขาว คืนนี้ในสวนเงียบเป็นพิเศษเมื่อมันมืดมากและไม่ได้มีคนลาดตระเวนเป็นจำนวนมากเจี้ยนเฉินแอบไปที่โถงหลักราวกับภูตผีในชุดดำสนิทของเขาเขามีความตั้งใจเป็นอย่างมากในการลอบเข้ามาถ้าเขาต้องการที่จะเอาลูกเสือขาวกลับคืนมา ในขณะที่เจี้ยนเฉินเข้ามาใกล้ห้องใต้หลังคาในห้องโถงเสียงที่คุ้นเคยก็ได้ยินมาถึงหูของเจี้ยนเฉินมันเป็นเสียงคำรามของลูกเสือขาว เมื่อได้ยินเสียงร้องของลูกเสือขาวเจี้ยนเฉินก็ยิ้มเล็กน้อยบนใบหน้าของเขาทันทีในขณะที่เขาเริ่มค้นหาว่าเสียงดังมาจากไหนเขาไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องง่ายที่จะหาลูกเสือขาว ทันใดนั้นพื้นที่ทั้งหมดก็สว่างไสวเมื่อคบเพลิงปรากฏขึ้นทุกที่รอบๆเจี้ยนเฉินถูกย้อมเป็นสีแดงสด เจี้ยนเฉินเจ้ากลับมาแล้วจริงๆข้าคิดว่าเจ้ากำลังจะพยายามหลบหนีในครั้งนี้สามารถได้ยินเสียงผู้สูงอายุอย่างฉับพลันก่อนที่คนจะเดินออกมาจากท่ามกลางฝูงชน ผู้ที่พูดใส่เสื้อคลุมสีขาวและยิ้มอย่างมีเมตตาต่อหน้าเขามันเป็นผู้อาวุโสสามของตระกูลชิและคนที่อยู่ข้างหลังเขาเป็นสมาชิกระดับสูงของตระกูลหวงฟู่ในมือของผู้นำตระกูลคือลูกเสือขาว โฮโฮเมื่อเห็นเจี้ยนเฉินลูกเสือในมือของท่านผู้นำตระกูลก็เริ่มตื่นเต้นและเริ่มตะกุยอุ้งเท้าของมันเพื่อพยายามเข้าหาเขาด้วยเสียงคำรามเล็กๆอุ้งเท้าทั้งสี่เริ่มกดลงบนหน้าอกของท่านผู้นำตระกูลราวกับไม่เต็มใจที่จะถูกกอดโดยท่านผู้นำตระกูลอีกต่อไป เมื่อเห็นว่าเขาถูกค้นพบเจี้ยนเฉินก็กระโดดออกมาจากเงามืดหลังจากที่รู้ตัวว่ามันไร้ประโยชน์ ผู้นำของตระกูลหวงฟู่เริ่มประเมินเจี้ยนเฉินจากสิ่งที่เขาได้เห็นเจี้ยนเฉินคนนี้อายุน้อยกว่า30ปีซึ่งเป็นผู้เยาว์ในทุกๆด้านในความหมายของคำคนผู้นี้เป็นคนที่ท่านเจ้าเมืองและผู้อาวุโสเหล่านี้ตามมาหาหรือไม่ ท่านผู้นำตระกูลหวงฟู่คิดเจี้ยนเฉินจ้องมองท่านผู้นำตระกูลหวงฟู่คืนลูกเสือให้ข้า โดยไม่สนใจคำขอของเจี้ยนเฉินท่านผู้นำตระกูลหันไปหาผู้อาวุโสสามของตระกูลชิแม้ว่าเขาจะเป็นผู้นำตระกูลแต่เขาก็รู้ว่าเขาจำเป็นต้องฟังผู้อาวุโสคนนี้เมื่ออยู่ต่อหน้าเขา ผู้อาวุโสสามจ้องกลับไปที่เจี้ยนเฉินอย่างเท่าเทียมกันเจี้ยนเฉินข้าอดทนกับเจ้ามานานพอแล้วส่งคืนยุทธภัณฑ์ผู้คุมกฎกลับมาหาเราทันทีมิฉะนั้นอย่าโทษเราสำหรับการกระทำของเราแม้ว่าเจ้าจะเร็วมากแต่เรารู้ว่าเจ้าไม่สามารถรักษาความเร็วไว้ได้นานเจ้าไม่สามารถหนีจากเราได้ เจี้ยนเฉินหันไปหาผู้อาวุโสสามด้วยรอยยิ้มข้ากลัวว่าแม้หลังจากที่ข้าคืนอาวุธให้เจ้าแล้วเจ้าก็จะนำมันมาใช้ทำร้ายข้าข้าไม่ใช่คนปัญญาอ่อนถ้าเจ้าต้องการที่จะเอายุทธภัณฑ์ผู้คุมกฎคืนเจ้าจะต้องมาแย่งชิงพวกมันไปเอง อัญญประกาศคู่รนหาที่ตายใบหน้าของผู้อาวุโสสามเริ่มมืดครึ้มลงอย่างมากในขณะที่ใบหน้าใจดีของเขาหายไปด้วยแววตาอันน่ากลัวเขาก็บินไปหาเจี้ยนเฉินพร้อมกับอาวุธเซียนของเขาซึ่งแทงไปที่หน้าอกของเจี้ยนเฉิน แม้ว่าเจี้ยนเฉินจะเร็วมากแต่ในที่สุดเขาก็ยังเป็นเซียนปฐพีใครบางคนที่มีความสามารถนั้นไม่สามารถเทียบได้กับเซียนสวรรค์เช่นเดียวกับผู้อาวุโสสาม แต่เมื่อผู้อาวุโสสามลงมือแล้วเจี้ยนเฉินก็เช่นกันเขาเริ่มต้นใช้ทั้งทักษะมายาพริบตาและทักษะขโมยชะตาสวรรค์ทั่วร่างของเขาทอประกายวูบหนึ่งห่างจากตำแหน่งเดิมที่เขาเคยอยู่ก่อนจะปรากฏขึ้นอีกครั้งหลังผู้นำตระกูลเท้าของเขากระแทกกับพื้นและหายไปจากพื้นที่อีกครั้ง พลังงานกระเพื่อมอยู่ด้านหลังของเจี้ยนเฉินในขณะที่เขาถอยกลับในช่วงเวลานั้นผู้อาวุโสสามได้ฟาดแผ่นหลังของเจี้ยนเฉินเต็มแรง พรวดเจี้ยนเฉินพ่นเลือดออกมาเต็มปากก่อนจะหายเข้าไปในยามค่ำคืน ผู้อาวุโสสามเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าก่อนที่จะเป่านกหวีดเสียงนกหวีดที่ดังขึ้นราวกับเสียงฟ้าร้องในท้องฟ้าอันมืดมิดจากนั้นเขาก็บินขึ้นไปบนท้องฟ้าและไล่ตามเจี้ยนเฉินด้วยความเร็วเหมือนลูกศร ทันทีที่เซียนสวรรค์คนอื่นๆได้ยินเสียงนกหวีดจากตำแหน่งของพวกเขา พวกเขาก็ตกใจเมื่อลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าพวกเขาเริ่มมองดูราวกับว่ากำลังเตรียมที่จะซุ่มโจมตีเจี้ยนเฉินในช่วงเวลาใดก็ตาม ด้วยแผนเช่นนี้ไม่ว่าเจี้ยนเฉินจะไปที่ไหนเขาก็จะถูกติดตามและจะถูกขัดขวางโดยเซียนสวรรค์คนใดคนหนึ่ง อึดใจต่อมาเสียงของม่านพลังที่แตกก็ได้ยินในขณะที่หนึ่งในดวงตาของพี่น้องใครที่ลอยอยู่ได้ชำเลืองตามองเมื่อมองด้วยความสนใจอย่างน่าทึ่งเขาสามารถเห็นร่างสีดำกำลังบินมาด้วยความเร็วมหาศาลในทิศทางที่เขาอยู่ ผู้อาวุโสสี่ของตระกูลไคเป่านกหวีดอีกอันหนึ่งให้สัญญาณกับคนอื่นเพื่อเริ่มกับดักหลังจากนำอาวุธเซียนของเขาออกมาเพื่อเตรียมตัวธาตุไฟในบริเวณรอบๆตัวเขาก็เริ่มรวมตัวกันด้วยการโบกมือของเขาจะมีการรวมตัวของปราณกระบี่ยาว 20 เมตรให้เห็นก่อนที่มันจะถูกส่งตรงไปยังเจี้ยนเฉิน ในขณะที่เขากำลังหนีเจี้ยนเฉินก็รู้สึกได้ถึงความเข้มข้นของปราณกระบี่ที่ถูกส่งมาเหนือศีรษะด้วยความตื่นตกใจเขาพลันกระโดดจากถนนไปยังดาดฟ้าของอาคารใกล้เคียงทันทีโดยไม่สูญเสียความเร็วในการหลบหลีก ปังปราณกระบี่สีแดงเพลิงขนาดใหญ่ฟาดลงบนพื้นพร้อมกับเสียงระเบิดดังปังใส่อากาศด้วยความร้อนอันแรงกล้าซึ่งพัดพาผ่านสภาพแวดล้อมโดยรอบอาคารทั้งหมดที่อยู่บริเวณใกล้เคียงได้พังทลายไปอยู่ในระดับเดียวกับถนนสำหรับจุดที่ปราณกระบี่ปะทะนั้นมีหลุมกว้าง 10 เมตรและลึก 20 เมตร สีหน้าของเจี้ยนเฉินยังคงไร้ความรู้สึกในขณะที่เขามองไปที่หลุมลึกจากสิ่งนี้เขาสามารถบอกได้ว่าความแข็งแกร่งของบุคคลนี้แข็งแกร่งกว่าบรรพชนของตระกูลมู่หยวน อากาศรอบๆผู้อาวุโสสามตระกูลไคเริ่มกระเพื่อมด้วยความร้อนราวกับว่าอุกกาบาตพุ่งผ่านท้องฟ้าก่อนที่จะทำการโจมตีด้วยปราณกระบี่อีกครั้งก่อนจะถูกกระแทกเข้ากับพื้นดินที่เจี้ยนเฉินอยู่เมื่อเห็นว่าความเร็วของเจี้ยนเฉินนั้นมากเกินกว่าที่เขาจะตามทันได้ผู้อาวุโสก็เปลี่ยนพื้นที่ทั้งหมดให้กลายเป็นทะเลเพลิงเพื่อที่จะจุดเพลิงในอากาศความร้อนนั้นรุนแรงมากจนสามารถหลอมเหล็กได้ เซียนสวรรค์สามารถจัดการพลังงานของโลกได้แล้วผู้อาวุโสสี่สามารถจัดการธาตุไฟในโลกให้กว้าง500เมตรและสูง100เมตรให้เป็นทะเลเพลิง เจี้ยนเฉินแค่นเสียงเล็กน้อยภายใต้ลมหายใจของเขาขณะที่ระลอกคลื่นของพลังเซียนออกมาจากภายในเพื่อปกป้องร่างกายของเขาจากทะเลเพลิงในเวลาเดียวกันเขาใช้ทักษะมายาพริบตาเพื่อหลบการโจมตีอีกครั้งและพยายามหลบหนีออกจากเมือง ทันใดนั้นไฟอีก3เส้นก็พุ่งทะลุฟ้าเหมือนดาวตกที่ลุกเป็นไฟใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็วเซียนสวรรค์ที่ใกล้ที่สุดได้พุ่งออกไปข้างนอกพร้อมกับการโจมตีด้วยไฟอีกครั้ง จากจุดนี้เจี้ยนเฉินถูกล้อมรอบไปด้วยทะเลเพลิงซึ่งสูง 1,000 เมตรและปกคลุมท้องฟ้าด้วยเปลวไฟไม่มีที่ใดตรงหน้าซึ่งเจี้ยนเฉินสามารถหยิบยืมเป็นที่พักพิงได้ดังนั้นเขาสามารถเลือกได้แต่เพียงที่จะกระโดดต่อไปข้างหน้า อุณหภูมิในทะเลเพลิงร้อนมากจนพลังเซียนรอบร่างของเขาแอตกออกเป็นเสี่ยงทันทีและบนเสื้อผ้าของเขาก็ติดไฟมันร้อนมากจนกระทั่งผมคิ้วและขนตาของเขาก็เกือบจะไม่แล้ว ต้านทานลาวาที่ร้อนเหมือนไฟไปรอบตัวเขาเจี้ยนเฉินพุ่งต่อไปยังทางออกของทะเลเพลิง ตูมอัญประกาศคู่ทันใดนั้นได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นเมื่อทะเลเพลิงระเบิดแสงที่กระจัดกระจายไปทุกที่ความมืดของยามค่ำคืนส่องสว่างอยู่ครู่หนึ่งและคนที่หลับสนิทก็ตื่นขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ภายในทะเลเพลิงเจี้ยนเฉินโดนฟาดอย่างรุนแรงเขากระอักเลือดออกมาเต็มปากเขาสามารถหลบหนีรัศมีของไฟเข้าหาเมือง ผู้อาวุโสที่ลอยอยู่ในอากาศเริ่มหายใจหอบพร้อมกับหน้าซีดขณะที่เขาถอนหายใจแม้หลังจากใช้ไฟป่าที่ระเบิดได้และใช้พลังงานของข้าเกือบหมดเจ้าก็ยังไม่ได้ถูกฆ่าแต่ถึงอย่างนั้นเจ้าก็ยังคงได้รับบาดเจ็บอย่างหนักข้าสงสัยว่าเจ้าจะไปไม่ได้ไกลแล้ว ในขณะนี้พี่น้องสามคนปรากฏตัวเคียงข้างเขาหนึ่งในนั้นพูดออกมาอย่างรีบร้อนว่าพี่ชายเขาอยู่ไหน เขาหนีไปทางนั้นไล่ตามเขาเร็วพี่น้องทั้งสี่ได้ไล่ล่าในทันทีและไม่นานหลังจากนั้นจะมีแสงสีฟ้าอีกดวงหนึ่งส่องผ่านพี่น้องทั้งสี่และไปในทิศทางที่เจี้ยนเฉินหายตัวไป ด้วยอาการบาดเจ็บหนักของเขาเจี้ยนเฉินไม่สามารถเดินทางไปตามถนนได้เร็วพอแต่มันก็ยังอยู่ในระดับที่เหมาะสมอีกครึ่งชั่วยามต่อมาเจี้ยนเฉินก็มาถึงป่าย้อนกลับไปในช่วงที่เกิดเพลิงไหม้เจี้ยนเฉินทำให้แน่ใจว่าจะปกป้องลูกเสือด้วยความสามารถที่ดีที่สุดของเขาดังนั้นมันจึงไม่เคยได้รับบาดเจ็บเลย เจี้ยนเฉินก็ค่อยๆพยายามกลั้นหายใจพร้อมด้วยเลือดที่เต็มปากตอนนี้เขาใช้พลังเซียนไป2 ใน 3ของเขาทำให้เขาไม่สามารถหนีจากเซียนสวรรค์ได้ ทันใดนั้นก็สามารถมองเห็นแสงสีฟ้าพุ่งผ่านไปทั่วทั้งท้องฟ้าในขณะที่เซียนสวรรค์ธาตุลมกำลังไล่ตามเจี้ยนเฉิน ลอบถอนหายใจเจี้ยนเฉินทำใจยอมรับว่าหายนะจะเกิดขึ้นกับเขาลูบหัวเสือที่ห่ออยู่ในอกของเขาเจี้ยนเฉินรู้สึกละอายเท่านั้นเขาสัญญากับรัมกุยเนสว่าจะดูแลลูกของนางแต่ตอนนี้เขาติดอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้เขาไม่มีพลังที่จะทำเช่นนั้นอีกแล้ว มองหาต้นไม้เจี้ยนเฉินใช้หมัดของเขาเพื่อทำโพรงในต้นไม้ใส่เสือขาวลงไปอย่างระมัดระวังเขาปิดโพรงเพื่อป้องกันไม่ให้ใครสังเกตเห็นจากนั้นหันไปรอบๆเขาเริ่มออกจากพื้นที่ เขายังคงวิ่งต่อไปอีกเล็กน้อยเพื่อว่าเขาจะอยู่ห่างจากลูกเสือไกลพอเจี้ยนเฉินหยุดหายใจและรอคอยเซียนสวรรค์ที่จะมาตอนนี้เขาเลิกวิ่งหนีเซียนสวรรค์อยู่ใกล้กับเขาถึงเวลาแล้วที่พวกเขาจะต้องชดใช้ความเสียหายที่เจี้ยยนเฉินได้รับจากทะเลเพลิง ตอนที่369การหลอมรวมของปราณกระบี่สีม่วงฟ้า ไม่นานหลังจากนั้นลำแสงสีฟ้าซึ่งสามารถมองเห็นได้ที่ปลายสุดขอบฟ้าได้บินไปที่เจี้ยนเฉินด้วยความเร็วที่ไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเซียนสวรรค์หยุดนิ่งอยู่บนอากาศเหนือเจี้ยนเฉิน แม้ว่าข้างนอกจะมืดแต่สิ่งนี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อเซียนสวรรค์เลย เจี้ยนเฉินทำไมเจ้าถึงหยุดทำไมไม่หนีต่อไปผู้อาวุโสสามพูดด้วยความเยือกเย็นสูงขึ้นไปในอากาศ50 เมตรเขาไม่ได้เป็นคนใจดีเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปหลังจากเสียเวลาไปมากเพื่อที่จะจับเจี้ยนเฉินผู้อาวุโสสามได้สูญเสียอารมณ์ที่อ่อนโยนของเขาไปแล้ว เจี้ยนเฉินกำลังนั่งลงบนพื้นในขณะที่ใช้แกนอสูรระดับ5เพื่อฟื้นความแข็งแกร่งของเขาแม้ว่าเขาตัดสินใจที่จะไม่วิ่งหนีเขาก็ไม่ได้วางแผนที่จะทำให้มันเป็นเรื่องง่ายสำหรับเซียนสวรรค์เมื่อเขาเสียชีวิตมันจะต้องจ่ายค่าตอบแทนมหาศาล ผู้อาวุโสสามลอยอยู่เหนือเจี้ยนเฉินอย่างสงบโดยไม่ได้ขยับเขยื้อนสมาชิกคนอื่นๆจากตระกูลเจียเต๋อและตระกูลชียังไม่ได้มาถึงที่นี่ดังนั้นเขาจึงไม่มีแผนที่จะเคลื่อนไหวใดๆต่อเจี้ยนเฉินเขาต้องทำให้แน่ใจว่าพวกเขาที่เหลือจะมาถึงก่อนเพื่อรักษาหน้าตระกูลอื่นและไม่ให้เกิดการหมางใจกันระหว่างพวกเขา อีกครึ่งชั่วยามต่อมาเซียนสวรรค์สองคนจากตระกูลเจียเต๋อและพี่น้องตระกูลไคที่เหลืออยู่ก็มาถึงเซียนสวรรค์ทั้ง8จึงล้อมเจี้ยนเฉินไว้เป็นวงกลมทำให้เขาไม่สามารถหลบหนีได้ เจี้ยนเฉินคืนกระบี่ตันหยวนมาแล้วเราจะปล่อยให้เจ้าตายแบบสมประกอบผู้อาวุโสตระกูลเจียเต๋อตะโกนออกมา ส่งคืนผนึกสมบัติภูเขามามิฉะนั้นเราจะทำให้แน่ใจว่าเจ้าจะร้องขอความตาย พี่น้องตระกูลไคอีกคนตะโกนสั่งเมื่อได้ยินชายสองคนนี้พยายามสั่งเขาเจี้ยนเฉินแค่นเสียงขณะที่เขากระโดดขึ้นและโยนแกนอสูรระดับ5ที่ยังไม่ได้ฝึกฝนให้พี่น้องตระกูลไคหากเจ้าต้องการยุทธภัณฑ์ผู้คุมกฎของเจ้ากลับไปแล้วให้เข้ามาหยิบมันเองสำหรับกลุ่มผู้เชี่ยวชาญเซียนสวรรค์ที่ยิ่งใหญ่เจ้าไม่สามารถไล่ล่าเซียนปฐพีเพียงคนเดียวได้ถ้าไม่ใช่เพราะพลังเซียนของข้าไม่พอเจ้าคงไม่มีโอกาสจับข้าช่างเป็นพวกที่ไร้ประโยชน์ เซียนสวรรค์ทั้ง8หน้าเริ่มซีดเมื่อได้ยินคำพูดของเจี้ยนเฉินพวกเขารู้แล้วว่าการที่พวกเขาไม่สามารถจับเซียนปฐพีได้นั้นเป็นสิ่งที่น่าละอายอย่างปฏิเสธไม่ได้ เจ้าเด็กที่น่าตายลองให้ข้าดูความสามารถของเจ้า ผู้อาวุโสสี่คำรามในขณะที่เขาวิ่งเข้าไปหาเจี้ยนเฉินพร้อมด้วยกระบี่ยักษ์สีเหลืองของเขาที่เต็มไปด้วยคลื่นพลังเซียน แสงจ้าจากการระเบิดสามารถมองเห็นได้ด้วยสายตาของเจี้ยนเฉินในขณะที่เขาทำให้การรับรู้ของเขาขึ้นไปสู่ระดับสูงสุดเท่าที่เป็นไปได้ใช้จิตวิญญาณกระบี่ทำให้กระบี่วายุโปรยกลายเป็นแสงสีเงินสว่างที่พุ่งไปยังคอของผู้อาวุโสสี่อย่างรวดเร็วด้วยเสียงแหวกอากาศ ราวกับว่ากระบี่ได้มาถึงความเร็วของแสงแล้วมันบินผ่านอากาศแอร์และทิ้งภาพของตัวเองไว้เบื้องหลังแทบจะไม่มีใครเห็นมันได้ชัดเจนขอบคุณความเร็วและที่เหนือกว่านั้นก็คือเวลากลางคืน โดยที่ไม่ทันได้ระวังผู้อาวุโสสี่โดนแทงทะลุผ่านลำคอด้วยกระบี่โดยทิ้งหลุมขนาดใหญ่ไว้ข้างหลังหลังจากทิ้งรอยกระบี่ไว้ที่ลำคอผู้อาวุโสสี่แล้วมันก็บินตรงไปที่ผู้อาวุโสสามที่ลอยอยู่50 เมตรเหนือพื้นดิน ดวงตาของผู้อาวุโสสามเปล่งประกายแวววาวในขณะที่พลังเซียนจำนวนมากหลั่งไหลออกมาจากร่างของเขาปกป้องเขาอย่างสมบูรณ์ช่วงเวลาที่กระบี่สัมผัสกับพลังเซียนมันก็เริ่มมีแรงส่งช้าลงก่อนที่จะหยุดอย่างสมบูรณ์ ในเวลาเดียวกันมีดยาวก็ปรากฏขึ้นในมือของผู้อาวุโสสามเสียงระเบิดดังขึ้นทำให้อากาศรอบตัวมีดยาวเริ่มบิดเบือนจากพลังงานที่ถูกรวบรวมภายในมันจากนั้นด้วยเสียงฮึดฮัดผู้อาวุโสสามนำมีดมาปะทะกับกระบี่วายุโปรยของเจี้ยนเฉิน ติงอัญประกาศคู่ด้วยเสียงโลหะกระทบกันกระบี่วายุโปรยจึงหล่นลงไปที่พื้นอย่างไร้พลังบนใบมีดมีรอยแตกรอยเดียว พรวดเจี้ยนเฉินกระอักเลือดออกมาเต็มปากจากความเสียหายที่เกิดขึ้นกับเขาเพราะกระบี่วายุโปรยของเขานั้นเชื่อมโยงกับเขาและได้รับความเสียหายในขณะที่ใช้จิตวิญญาณกระบี่ความรู้สึกของเขาได้หลอมรวมเข้ากับอาวุธของตัวเองการจู่โจมของผู้อาวุโสสามไม่เพียงสร้างความเสียหายให้กับอาวุธเซียนของเขาเท่านั้นแต่มันก็สร้างความเสียหายให้กับจิตวิญญาณของเขาด้วย แม้หลังจากมีหลุมขนาดใหญ่ตัดผ่านลำคอเขาผู้อาวุโสสี่ของตระกูลชีก็เหมือนบรรพชนของตระกูลมู่หยวนคือยังไม่ตายแต่ผู้อาวุโสสี่มองที่เจี้ยนเฉินด้วยความกลัวที่ค้นพบใหม่เขาอยู่ห่างจากเจี้ยนเฉินเพียงไม่กี่เมตรและไม่มีเวลามากพอในการเตรียมตัวแต่ทันใดนั้นก็ทำให้เขาไม่สามารถป้องกันตัวเองจากกระบี่วายุโปรยได้ หากเขาเป็นเซียนปฐพีเขาก็คงจะตายทันทีเร็วเข้ารีบแก้ไขสิ่งนี้ผู้อาวุโสสามหยิบยาออกมาแทนที่จะวางไว้ในปากของเขาเพื่อให้ผู้อาวุโสสี่เคี้ยวเขาก็โยนมันเข้าไปในรูที่ทิ้งไว้ข้างหลังโดยเจี้ยนเฉิน เจี้ยนเฉินสามารถเรียกกระบี่วายุโปรยกลับคืนสู่มือของเขาได้ด้วยความยากลำบากเขารู้สึกปวดใจขณะที่เขาจ้องมองที่รอยแตกบนกระบี่ของเขาพลังที่มีอยู่ในมีดยาวของผู้อาวุโสสามนั้นมากเกินกว่าที่กระบี่ของเขาจะจัดการได้ ทันใดนั้นไฟสีแดงเพลิงก็ปรากฏขึ้นเหนือหัวของเจี้ยนเฉินทำให้บริเวณนั้นสว่างเต็มที่เจี้ยนเฉินเงยหน้าขึ้นมองเห็นผู้อาวุโสคนโตตระกูลไคเริ่มที่จะจัดการกับธาตุไฟภายในโลกก่อนที่จะพุ่งมันเข้าหาเขาปริมาณพลังงานที่บ้าคลั่งที่พุ่งออกมาจากการระเบิดทำให้แม้แต่เจี้ยนเฉินก็ตกใจ เจี้ยนเฉินทิ้งตัวลงไปที่พื้นโดยไม่ลังเลและกลิ้งตัวไปทางขวาเมื่อกระบี่ไฟยักษ์กระแทกเข้ากับพื้นซึ่งครั้งหนึ่งนั้นเป็นที่ที่เจี้ยนเฉินเคยยืนอยู่พื้นดินทั้งหมดเริ่มสั่นสะเทือนก่อนที่จะแยกออกจากกันเผยให้เห็นรอยแยกที่มีความยาว 30 เมตร เช่นเดียวกับเจี้ยนเฉินลุกขึ้นยืนลมกระโชกแรงจนรู้สึกได้ว่ามาจากข้างหลังเขาหนึ่งในผู้อาวุโสจากตระกูลเจียเต๋อก็ปรากฏตัวขึ้นด้านหลังเจี้ยนเฉินเพื่อแทงเขาด้วยอาวุธเซียนธาตุน้ำของเขา ด้วยเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันเจี้ยนเฉินพลันใช้ทักษะขโมยชะตาสวรรค์เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของเขา3เท่ากระบี่วายุโปรยในมือของเขาเริ่มเปล่งประกายด้วยแสงสีม่วงฟ้าเมื่อมันกระทบกับอาวุธเซียนของผู้อาวุโสคนอื่น หลังจากการระเบิดอย่างรวดเร็วอีกครั้งเจี้ยนเฉินกระอักเลือดอีกหนึ่งคำเมื่อเขาถูกโยนกลับลงไปที่พื้นเซียนสวรรค์ทุกคนที่นี่แข็งแกร่งกว่าบรรพชนตระกูลมู่หยวนและด้วยความแข็งแกร่งของเจี้ยนเฉินที่เกือบจะหมดเขาไม่อยู่ในฐานะที่จะได้รับแรงปะทะจากพวกเขา แค่เจี้ยนเฉินกระอักเลือดออกมาอย่างต่อเนื่องโดยที่สีหน้าของเขาซีดลงเรื่อยๆเลือดจำนวนมากไหลออกจากร่างกายของเขาไปแล้วและด้วยการโจมตีอย่างรุนแรงจำนวนมากทำให้พลังการต่อสู้ของเขาก็หายไปหมด เจ้าสารเลวข้าจะทำให้แน่ใจว่าเจ้าจะร้องขอความตายเมื่อได้ยินเสียงหยาบๆของผู้อาวุโสสี่ตระกูลใครพูดออกมาด้วยความยากลำบากเขาร่อนลงบนพื้นและหยิบอาวุธเซียนของเขาออกมาแล้วเดินไปหาเจี้ยนเฉิน เจี้ยนเฉินกัดริมฝีปากของเขาพยายามที่จะลุกกลับขึ้นมาและจับอาวุธของเขาไว้หลังจากได้รับการโจมตีจากผู้อาวุโสตระกูลเจียเต๋อรอยแตกปรากฏขึ้นอีกหลายรอยบนกระบี่ของเขา แม้ว่าข้าจะตายข้าก็ไม่ยอมให้พวกเจ้าทุกคนเอาชีวิตของข้าไปอย่างง่ายดายแม้จะได้รับบาดเจ็บสาหัสปางตายเจี้ยนเฉินยังคงมีแววตาอันเด็ดเดี่ยวในดวงตาของเขาแสงสีฟ้าและสีม่วงจางๆปรากฏขึ้นบนกระบี่ของเขาอีกครั้งครอบคลุมกระบี่ทั้งหมดของเขาอย่างไรก็ตามในเวลานี้ทั้งสองสีเริ่มรวมตัวกัน เมื่อผู้อาวุโสสีเข้ามาใกล้เจี้ยนเฉินเขาเหวี่ยงกระบี่ในแนวนอนเพื่อพยายามตัดหัวเจี้ยนเฉิน แววตาของเจี้ยนเฉินเผยให้เห็นถึงความบ้าคลั่งในขณะที่เขากำกระบี่ไว้แน่นในช่วงเวลาเสี้ยววินาทีนั้นแสงสีฟ้าและสีม่วงที่รวมกันนั้นเริ่มสั่นคลอนก่อนที่แสงจะเริ่มสั่นไหวและประสานกันอย่างสมบูรณ์ เช่นเดียวกับปราณกระบี่ทั้งสองที่หลอมรวมเข้าด้วยกันแสงจ้าที่แทงในตาที่พุ่งออกมาจากกระบี่วายุโปรยมันไม่ได้เป็นแสงสีฟ้าบริสุทธิ์หรือสีม่วงอีกต่อไปตอนนี้ทั้งสองสีรวมตัวกันมีสีฟ้าในสีม่วงและสีม่วงในสีฟ้าราวกับว่าทั้งสองเป็นหนึ่งตลอดเวลา ทันใดนั้นปราณกระบี่ก็ปรากฏขึ้นและเต็มไปทั่วทั้งพื้นที่ ในวินาทีที่ทั้งโลกดูเหมือนว่ามันเป็นอาณาจักรของกระบี่นี้ไม่ว่าใครจะไปที่ใดก็ตามสิ่งที่พวกเขารู้สึกได้ก็คือพลังของปราณกระบี่ ปราณกระบี่จำนวนนี้มากจนแทบไม่น่าเชื่อ มันอนุญาตให้ทุกคนเชื่อว่ามันแข็งแกร่งพอที่จะทำให้สวรรค์ลุกไหม้หรือแม้แต่ทำลายท้องฟ้าแห่งสวรรค์ แต่ในกระบี่วายุโปรยยังคงมีรอยแตกเล็กน้อยที่สามารถมองเห็น ฉากนี้ทำให้เซียนสวรรค์ทั้ง8ต้องตกตะลึงกับการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดนี้ ดวงตาของพวกเขาเริ่มเบิกกว้างเมื่อพวกเขาจ้องมองแสงที่ระเบิดออกมาจากกระบี่วายุโปรยด้วยท่าทางที่ลึกลับ เมื่อพูดถึงปราณกระบี่สิ่งที่พวกเขารู้สึกได้ก็คือความกลัว นี่คือพลังงานอะไร เสียงผู้อาวุโสคนโตของตระกูลไคเริ่มสั่นด้วยความกลัว ทันใดนั้นลมกระโชกอันอ่อนโยนก็พัดผ่านเซียนสวรรค์ทั้ง8โดยฉีกเสื้อผ้าของพวกเขาออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย รอยมีดเริ่มปรากฏทั่วร่างกายของพวกเขาและแม้กระทั่งผมของพวกเขาก็ถูกฉีกลงเป็นชิ้นเล็กๆราวกับว่าเป็นฝุ่นผงอย่างช้าๆเลือดเริ่มปรากฏตามรอยบาดแผลของพวกเขาและย้อมร่างกายของพวกเขาเป็นสีแดง อากาศรอบๆพื้นที่ไม่ได้เป็นอากาศที่เรียบง่ายเหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ตอนนี้มันเต็มไปด้วยปราณกระบี่ เมื่อลมเบาๆที่พัดผ่านร่างของพวกเขา มันก็เหมือนกับใบมีดของปราณกระบี่ที่นับไม่ถ้วน แม้ว่าพวกเขาจะสูดอากาศเข้าไปอวัยวะภายในของพวกเขาจะถูกตัดออกทันทีโดยปราณกระบี่ที่รวมตัวกันอยู่รอบๆตัวพวกเขา ด้วยการหลอมรวมของปราณกระบี่สีฟ้าและสีม่วงทำให้พื้นที่ทั้งหมดกลายเป็นดินแดนที่ปกครองด้วยกระบี่ นี่คือขอบเขตที่มีเพียงปราณกระบี่เท่านั้นที่ยังคงอยู่ในระดับสูงสุด เซียนสวรรค์ทั้ง8คนนั้นหายใจไม่ออกอย่างสิ้นเชิง หลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็เริ่มปลดปล่อยพลังเซียนจำนวนมากภายในร่างกายของพวกเขาด้วยความพยายามที่จะปกป้องตัวเองจากปราณกระบี่ที่ปรากฏอยู่รอบตัวพวกเขา เร็ว ฆ่าเขา พี่สามพูดด้วยความกลัวอย่างเปิดเผยและเสียงที่สั่นสะท้าน